ฮัลโหล วันนี้นะคะหวานหวานก็ หยิบลิปสติกในกระเป๋าอันโปรดปรานนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นลิปเอ่อลิปจุ่มนะคะศูนย์หนึ่งนะคะ วันนี้มาทานะคะ เป็นสีนูดสีเบาๆสำหรับงานกลางวันนะคะ เราจะมีทุกเฉดสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเบาแดงหรือว่าแดงสดไปเลยอย่างเงี้ย เราจะมีเอ่อให้เลือก เกือบยี่สิบสี่กันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยหวานๆเนี่ยหยิบเบอร์ศูนย์หนึ่งมานะคะ เอ่อเป็นลิปจุ่มนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันนะว่าสีมันจะแน่นละเอียดแค่ไหนนะ ทากันเลย ทาปากอันนี้ก่อนนะคะ สี เอ่อเป็นวัสลีนก็ได้นะคะ ทาตามรอยปากของเราเลยมันจะง่ายมาก ได้ไหม เพราะวันนี้เราใส่เสื้อสีแดงแล้วนะคะ ปากเราจะต้อง drop ลงนะคะ นี่เลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ LINE แอดนะคะ แทนแทน underscore cosmetic นะคะ เราก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านของเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะฤดูไหนงานไหนนะคะ เราแค่มีลิปอันนี้นะคะ พกไปอันเดียวรับรองอยู่แน่นอนจ้า